เดี๋ยว อ้าวพี่คุณทำอะไรครับ อ๋อหยอดเหรียญเอาใส่เลยใส่เลย ใส่ได้ไหมเรา ได้ที่
น้ำตกมันอยู่ทางนู้น
นี่ก่อนดิ
น้ำตกมันอยู่ทางนู้น
แม่นี่ยอดเข้าไปในนี้ ยอดเข้าไปแล้วน้องก็บิดเลย
ไม่
ไม่เข้มอย่าพึ่งให้พี่คุณก่อนเอาบิดเลย ออกยัง เอาตาน้องมั้ง เอาเดี๋ยวก่อนน้องเดี๋ยว อ้าวน้องไซน้องไซน้องไซตังก่อน น้องไซลงไป ยอดลงไป ลงไหมบิด น้องบิด บิด <laughs> เอาให้พี่คุณบิดให้ให้พี่คุณบิดให้
เองดีกว่า
เอารถมาแล้วรถมาแล้วเอานั่นมาแล้วดิ ในแหละที่ให้พอแรกก่อน พี่คุณได้อะไร ได้ที่เขียวน้องได้ที่แรกเอาได้ที่ฟ้า ฮะ ไปไหนอ่ะ อ๋อ ไหนเรานี่อยู่แค่ตรงนี้พ่อนุ้ย อ๋อนี่พี่คุณเจอน้ำตกครับนี่ มาแวะที่ปั๊มบางจากครับพี่คุณเจอน้ำตก ไปหนังแรกก่อนหนังแรกก่อนก็ได้ มีปลาไหม น้ำตกมีปลาไหมไม่มีอ่ะ ในโชว์ดิโชว์ของไหนมียังไง ในโชว์หน่อยโอ้โห
มาเอาจาก
วันนี้น้องแต่งตัวอะไรเนี่ย
เอาอีกลูก
ครับนี่ พี่คุณเขาอยากมุนหลอบซ่องครับให้มันตรงก่อนบิดไปก่อน นั่นแหละ แหละครับพี่คุณเขาอยากได้ที่แดงได้ที่ใดที่ไรมุนเลย เป็นที่ข้าวครับ เอาตาน้องเข้ม
เดี๋ยว
พี่คุณมุนให้น้องเข้ม ตอนนี้นี่อยู่นี่ ได้ที่ไร
สีแดง
ได้ที่ส้มไม่ใช่ที่แดง ไปพอแล้วนะ นี่ในได้ที่ นี่เรามีได้ที่ข้าวน้องเข้มได้ที่ส้มครับ อ้าวโอเคครับ ถ้างั้น bye bye ก่อน bye bye
เอาอีกลูก
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องคุณเข้มด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ